True Corporation เปิดประสบการณ์ส่งมอบ iPhone 17 ด้วยคอนเซปต์ Stay True Journey to the Future with iPhone 17 Series รังสรรค์ True Branding Shop สยามสแควร์ซอย สอง ให้กลายเป็นพื้นที่ส่งมอบประสบการณ์สุดล้ำ ไปกับกิจกรรมสุด Exclusive และโปรโมชั่นที่มีแค่ True และ dtac เท่านั้น ให้สาวก iPhone กลุ่มแรกของไทย ที่แรกของโลก ได้มาแกะกล่องชื่นชม iPhone 17 บนเครือข่าย 5G ที่ดีที่สุดจาก True และ dtac ครับ
โปรข้ามเวลาปีนี้จะเป็นปีที่สองนะครับที่เราสามารถให้คนไทยสามารถมาจอง เพราะว่าเราเชื่อว่าจำนวนคนไทยที่ที่เข้ามาสู่ใน network เราเนี่ยนะครับมีความอัปเกรดอยู่เสมอ เราสามารถที่จะให้ลูกค้าของเราเนี่ยครับซื้อโทรศัพท์ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วอัปเกรดไปเป็นอีกรุ่นหนึ่งในปีหน้านะครับถ้าเกิดเงื่อนไขนะครับตรงไปตามตรงตามกับสิ่งที่ทางเรากำหนดนะครับก็จ่ายไปเพียงแค่ศูนย์บาท แล้วเราก็การันตีการการอัปเกรดที่ดีที่สุดให้เช่นเดียวกันครับ
ภายในงานที่จัดขึ้นณ True Branding Shop สยามสแควร์ซอย สอง ลูกค้า True dtac เจ้าของเครื่องกลุ่มแรก จะได้สัมผัสปรากฏการณ์ Immersive Experience ครั้งแรกในไทย ที่พาไปข้ามมิติสู่โลกอนาคต ตั้งแต่การข้ามเวลาผ่าน Laser Wall สู่ประตูแห่งอนาคต เพื่อพบกับ iPhone 17 Pro และตัวใหม่ล่าสุดของ Apple อย่าง iPhone Air ครบทั้ง สี่ รุ่น พร้อมสัมผัส Experience Zone ที่ออกแบบให้สะท้อนความเป็น Unexpected Trend ถ่ายทอดความบันเทิงและคอนเทนต์ที่หลากหลายในสเกลยักษ์ นอกจากนี้ยังมีโซน Immersive Room Into the Future ประตูมิติที่พาผู้เข้าร่วมสัมผัสดิวโปรข้ามเวลาเต็มรูปแบบ ปิดท้ายด้วย photo spot สุดล้ำ ที่ให้ผู้เข้าร่วมงานแชร์ความประทับใจบนโซเชียลหรือว่าเก็บเป็นที่ระลึกได้ทันทีเลยครับ
ชอบห้องที่เป็นเหมือนเป็นจอจอใหญ่ๆอะครับ ข้างในผมว่ามัน feel คล้ายๆเอ่อ exhibition ที่ต่างประเทศอยู่เหมือนกัน ก็คือถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้สวยดีครับ แล้วก็เหมือนเห็นหลาย ๆ คนก็คือเป็นลูกค้าโปรข้ามเวลาเช่นกันเนาะก็คือเหมือนเขาเอาโทรศัพท์เข้ามาแลกแล้วก็ถ้าเขาสามารถดูแลรักษาเครื่องได้ดีเนี่ยเขาก็เอาโทรศัพท์มาแลกได้เริ่มต้นที่ศูนย์บาท ก็คืออาจจะได้เครื่องฟรีกลับบ้านได้เลย ก็สำหรับใครที่ยังลังเลโปรนี้เนาะผมว่าเป็นโปรที่เขาคิดมาแล้วแหละว่ามันคุ้ม แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยตัดสินใจได้เลยว่าโอเคมันคุ้มจริง
นอกจากนี้ในงานยังได้รับความสนใจจากบรรดาเซเลบริตี้แฟชั่นไอคอน อินฟลูเอนเซอร์ตัวจริงเสียงจริงแห่งกระแส เวียนแวะมารับเครื่องและร่วมกิจกรรมแบบไม่ขาดสายเลยครับ
ด้วยตัวงานแล้วก็ตัวธีมเนี่ยเขาก็เน้นความเป็นแบบว่า futuristic into the future แล้วก็รวมถึงตัวโทรศัพท์ iPhone รุ่นใหม่ด้วยนะคะ มันก็เลยรู้สึกเหมือนเหมือนได้ได้ข้ามเวลาไปจริง ๆ ไปอีกภพหนึ่ง truly special เหมือนเดิมเลย ที่ได้กลับมาหา True ค่ะ
รอบนี้ในตระกูล สิบเจ็ด ซีรีส์นะคะ ก็ออกมา สาม รุ่นหลักๆ ด้วยกันนะคะ ก็คือ สิบเจ็ด สิบเจ็ด Pro สิบเจ็ด Pro Max ใช่ไหมคะ ที่สำคัญก็คือมี สิบเจ็ด Air ด้วย ก็ดูตอนแรกเห็นครั้งแรกก็รู้สึกว่ามันเป็น iPhone สอง สี แต่เนื่องจากไม่ว่าจะสีอะไรเราก็ใส่เคสค่ะ แปลกตานิดหน่อยด้วยความสองวัสดุ ไม่ใช่แค่ สอง สี
สำหรับโปรข้ามเวลา True ได้สร้างสรรค์ขึ้นมาเป็นรายแรกและรายเดียวในไทย นับเป็นแพ็กเกจที่คุ้มค่าที่สุด และได้เปิดตัวต่อเนื่องเป็นปีที่ สอง โดยมอบข้อเสนอให้กับลูกค้า True dtac ที่จองและก็ซื้อ iPhone 17 Pro และ iPhone Air วันนี้ พร้อมรับสิทธิ์อัปเกรดเป็นรุ่นใหม่ในปีหน้า ในราคาเริ่มต้นเพียง ศูนย์ บาท ซึ่งในปีนี้นะครับก็ได้เป็นบทพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าลูกค้าที่เลือกใช้โปรข้ามเวลากับ True dtac ในปีที่ผ่านมา ได้รับสิทธิประโยชน์รับจริง แลกได้จริง สะดวกสบายและคุ้มค่า ซึ่งข้อเสนอทั้งหมดนี้ตอกย้ำพันธกิจของ True dtac ในการส่งมอบประสบการณ์ดิจิทัลที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าทุกคนทั่วประเทศ สำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของ iPhone 17 Series ใหม่ พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษจาก True dtac ก็สามารถสอบถามได้ในทุกสาขา หรือว่าติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ครับ
ขอบคุณที่ติดตามชม TNN Tech นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Follow กด Subscribe แล้วก็กดติดกระดิ่ง เพื่ออัปเดตเทรนด์เทคโนโลยีนะคะ